เปิดมายุงกาโร่โจมตีพริบตาหายหาย สวัสดีทุกท่านรอบที่สองนะครับ พบกับผมมิเช่นเคยนะครับ แฟลชประกาศเอ้ย แฟลชไม่ได้แล้ว ต้องยุงแดง NuTTy นะครับผม มา คลิปนี้เราจะมาปั้นยุงห้าดาวกันนะครับ ก่อนอื่นเลยไปดูที่ figure โอ้ อยู่กลุ่มที่สิบสาม อยู่บนสุดนี่เอง เพิ่มไป เพิ่มฐานกากาไปก่อน โอเค โอเค มา ถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วนะ
俺には普段から。
เอายุงไปใส่ทีมก่อน ปึ๊บ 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 โอเค ยุงใส่ทีม แล้วก็ reset reset เมลสกาด
この星に俺と戦える生命体がいたか。
คืนค่าไปเลย คืนค่าเมลสกาด เพราะผมปั้นรอไว้แล้วนะ มา คืนร้อยเปอร์เซ็นต์ โชว์ ผมปั้นกรอบแดงรอไว้ยุงเนี่ยแหละ ต่อไปโบลอสขอของหน่อยนะ
さあ、俺のせいに刺激を与えてくれ。
ขอของหน่อยนะ
そのために来たんだ。
<coughs> แต่โบลอสนี่มันเป็นสมาชิกไอเวล เวลปลอมอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปปลดเพื่อจะได้รีค่า พวกเอาการรับดาวมา อยู่ไหนเอ่ย โอเค ขอปลดแป๊บนึงนะ เอาเมลสกาดมาแทน เมลสกาด เอาออก โอเค เลือกยุงมาแทน ปึ๊บ แล้วเมลสกาดมาฝาก โชว์ โอเค ไป
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。暇な。
รีเซ็ตโบลอส
さあ、俺のせいに刺激を与えてくれ。
คืนค่าอะไรบ้าง
そのために来たんだ。
น่าจะคืนค่าปลุกตื่น คืนค่านี้ก่อน อืม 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไหม ไม่ร้อยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ช่องทักษะด้วย อ๋อ ตังไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็น โอเค การรับดาว เพียบ มา เราจะปั้นยุงให้สุดๆกันเลย ก่อนอื่น เลเวลไปก่อน เพื่อความฟินนี้ ไป ขึ้นมา มา ทะลวง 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 ใช้อันใหญ่ไปเลย ทะลวง ทะลวง ขึ้นกรอบแดง ได้อย่างรวดเร็ว อื้อหือ อุตส่าห์ทำเมลสกัดไว้นานมากๆ เพื่อวันนี้แหละ ผมถึงได้บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอย
ปึ๊บปึ๊บหกแสนเริ่มต้นมันอยู่ที่ประมาณห้าแสนนิดๆนะไป มาทะลวงขึ้นมา ขวดมีไว้เพื่อการนี้ ไม่ สีม่วงแล้วสีม่วงแล้วต่อไปสีทองสีทองเรียบร้อย มาปึ๊บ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 อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วเร็วเจ็ดสิบห้าขึ้นไปทะยานขึ้นไป มากรอบแดงต้องกรอบแดงยุงแดงกรอบแดงเป็นตัวจริง มา ปึ๊บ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  ขึ้นมา ต้องสุดต้องสุดสุดไปสุดๆไป
ไปกรอบแดงในตำนาน ปึ๊บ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  เรียบร้อยกรอบแดงขอเลเวลหน่อยอันนี้ผมฟาร์มทรัพยากรรอขึ้นบวกหนึ่งอยู่นะ ซึ่งโหผมฟาร์มนานมากๆเดี๋ยวนะผมขอจัดทีม
俺には普段
เป็นทีมที่ผมต้องการ นี้ สกัด จีนอส โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวยุงแดงมาแล้วมันปาดแถวหลัง นี่ต้องจัดประมาณนี้ โอเคตอนนี้ ค่าพลังอยู่ที่ ที่อะไร
俺には普段。
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดห้าหนึ่งสามเจ็ดนะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่
強くなったんですもの。
มาทะลวงปลดขีด อืม อันนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอย ผมเนี่ยสิไม่รู้ว่าทุกคนรอคอยหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยรอคอยมานานแล้วเพื่อเพื่อให้มันขึ้นห้าดาวนะ มา เศษมีสี่สิบห้าขึ้นสามดาวได้สบายโอเคนี่แหละผลของดี ผลดีของการมีสองตัวนะ นี่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งมา แรกเลยจ้ะ สิบสอง แลกไปก่อน ปึ๊บ โอเคขออนุญาตแลกทีละอันนะเพื่อประหยัด ปึ๊บปึ๊บ มา ขึ้นสี่ดาว ขึ้นสี่ดาวปึ๊บ ร้อยสี่ดาวแล้ว สี่ดาวแล้ว ปลดล็อกอีก มาก่อนที่เราจะไปขึ้นห้าดาวนะฮะ ไปดู passive skill
食事が来たわ。
เดี๋ยวไปดู skill ธรรมดาก่อน passive skill ตัวเองได้รับ สามสิบสาม ลด damage ที่ไม่ติดคีอ่า แล้วก็ไล่โจมตีรอบที่สองอยู่แล้วนะ อืมไล่โจมตี ด้วยพลังโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วถ้าเกิดเป็นห้าดาว ก็จะเป็น ลด damage สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช่คี แล้วก็ไล่โจมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ขึ้นห้าดาวเลยไหมยังไปเปิดอันนี้ก่อน มาอันนี้ผมก็พร้อมทำขึ้น ห้าดาวม่วงเหมือนกัน ไปเลยอันแรก ปึ๊บ
くなったんですもの。
อ่ะส่วนดาวที่สองต้องรอตอนหกโมงนะ ก็ฟาร์มห้าตัวแล้วก็ได้ ได้เศษมาห้า ห้าอันแล้วก็ขึ้น สองดาวม่วงได้เลยวันนี้ แต่เดี๋ยวรอตอนหกโมงก่อน อ่ะเปิดรับ เปิดใช้ โอเค ทักษะ เปิดไป โอเค ผมดองไว้อยู่แล้วนะ สามร้อยจัดไปเลย มา แปดร้อยก่อน <laughs> คือโคตรเยอะ มา ผมขอปั้นตรงนี้เลย ปั้นให้สุด ขอสุด
สุดอัพห้าเวลไปเลย แผนทักษะผมก็มีของโบลอสไว้อยู่แล้วแผนไล่โจมแผนไม่ใช่แผนไล่โจมตีแผนโจมตีโอเคปลด ปลดปลด โอเคขอไล่ปลดแป๊บนึงไล่ปลดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปขึ้นห้าดาวตอนกลางๆคลิปท้ายคลิปกัน มาผมอีกผมมีดาวอยู่แล้ว กระป๋องม่วงผมก็ดองไว้เพื่อการนี้เลย ไป ยาวๆยาวๆ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงนกนะ อันนี้เช้าตรู่เลยเช้าตรู่ ปลด ปลดโอเคมาปลด คมดาบเลเวลห้า ปาไป ไม่ต้องการเท่าไหร่ แปดโอเคเราเน้นโจมตีนะมาโจมตีให้เต็มก่อน ปึ๊บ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  มาไปต่อมาเพื่อการนี้เราดองไว้เพื่อการนี้แปดร้อย ปาเขาให้ ปาเขาให้โอเคปลดล็อกละเปิดใช้ ไหนมีดองเท่าไหร่เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ร้อยยี่สิบโอเคพันสองไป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  ไปปลดล็อกให้หมดปลดล็อกให้หมดอย่างละสองเวลอย่างละสองเวลโอเคปลดปลด ไปขอโจมตีโจมตีเยอะๆเยอะไม่เท่าไหร่ต้องมีสี่ เยอะปลด ไปอีกมาประการนี้ปลดไปอีกหกดาว การรับดาว มาคมดาบอีกอันนึง มาขอปลดนี้หน่อย เอาเน้นพลังโจมตีโอเคพลังขึ้นหนึ่งล้านแล้วนะใช่ไหมใช่หนึ่งล้านละ โอเค ขอปลดให้หมดก่อนปึ๊บ อือหือมา มา มาอันนี้เอาอีกดองมาเพื่อการนี้หนึ่งในสิบสองโอเคไม่เป็นไร
ปลดให้หมดเฉยๆ โอเค นี่ฮะ กระป๋องม่วงผมดองไว้ เจ็ดร้อย แปดสิบเก้า เพื่อการนี้เลย
俺には普段から回
มาปั้นกันต่อ
こんなに強くこんなに強くなったんですもの。
ตอนนี้พลังอยู่ที่หนึ่งล้านนะ รับ รับ นี่ มันจะได้รับเศษนะ โอเค สกิล ผมก็ดองไว้เหมือนกัน ไป สกิล เน้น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  ขึ้นมาเยอะๆ มาหนึ่ง สาม ไปต่อ เออ เดี๋ยวสวมใส่อุปกรณ์อีก ขึ้นห้าดาวไว้สุดท้ายเลย มา จะดูว่าจะได้ พลังเท่าไหร่กันนะ วันแรก เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปทำดาวเมลสกัดกลับมาด้วยนะ มา เลเวลเจ็ด น่า ไอเลเวลนี่น่าจะได้ประมาณ สิบเก้านะ ถ้าจำไม่ผิด อืม ขออนุญาตเสียเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าผม รอช่วงเวลานี้มันนานแสนนาน ผมขอฟินกับช่วงเวลานี้หน่อยว่าอุตส่าห์ได้ปั้นตัววันแรกเป็นฟินเลย ขอปั้นตัวนานนิดนึงนะครับ มา สิบสามแล้ว โห skill สีม่วงไปหมด สีม่วงไปหมด จึ๊ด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 มา ขึ้นมาอีก สีทองมา ขึ้นไปอีก หนึ่งล้านหนึ่งแสน มา ขึ้นทีละหมื่นนะ หมื่นห้า น่าจะได้เวลประมาณสิบเก้า เฮ้ย เอ้สิบเก้าแล้ว อ่า ใช่ ได้ประมาณสิบเก้า เพราะว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ได้ยี่สิบเหรอ ได้ยี่สิบนี่หว่า ใช่ไหม โอเค ได้ยี่สิบ อื้อหือ จัดไป ยี่สิบ ตันแล้วนะ ทำอะไรต่อไม่ได้ละ ขออัพอันนี้นิดนึง โอเค อัพให้มัน ไม่มีแต้มเหลือนะ ขออัพนิดนึง จะได้ว่าสุดๆเลยเท่าไหร่แบบตัวเปล่ายังไม่ได้ฟาร์มเลยนะ ล้านสองแล้ว โอเค ต่อไป อันนี้ จัดเต็ม อืม โคตรฟิน ร้อยหนึ่งจัดไป อีกร้อยหนึ่ง ตาระดับอสูรนี่แบบ อยากตีบวกให้มันเยอะๆเลยนะ <laughs> ดูดิ การอัพดาว ร้อยสิบเก้าอัน ไป ไป ผมก็พร้อมขึ้น สาม อาวุธสามดาวนะ ขอให้มาเร็วๆด้วยเถอะ มาอันนี้ หนึ่ง ตาระดับอสูร เอาเท่าไหร่ดี สอง สาม เอาสี่ไปก่อนไหม เอาห้าไปเลย โอ้ ห้าตัวแรก หกไปเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ดูอย่างอื่นก่อน <laughs> โอเค อุปกรณ์ ป่าเถื่อน ป่าเถื่อน ป่าเถื่อนของโบลอส สืบทอดเจตนารมณ์มา ป่าเถื่อน การ์ด buff เดี๋ยวการ์ด buff ต้องไปเอา เมื่อกี้ถอดของโบลอนมาแล้วก็มียุง
何よあんたたち。
หน้าปลดอันนี้มา
こんなんじゃ全然足んないわよ。
ทำของไว้แล้ว ทำของไว้แล้ว
こんなに強くなったんですもの。
มาเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตีนะ อ่านค่าก่อน โบนัสต่อสู้นะนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีแค่นี้เอง ได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็อันนี้อัตราคี สิบสอง อันนี้พลังโจมตีล้วนๆเลย ไหนไหน อัพดาวสิ โห ใช้สิบหกเลยเหรอ พอปะเนี่ย <laughs> จัดเต็มแค่ไหนกันเชียว อ่า เอานี้ด้วย เพิ่ม โอเค อันนี้ได้ เพิ่มอันนี้ โบนัสต่อสู้ลด ไม่เอา เอช พี อ้าว เพิ่มหนึ่งบวกหนึ่ง อ้าว แล้วมันมันเพิ่มวะ อ๋อ โบนัส เอช พี มันเป็นเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค มา อันไหนก่อนดี เท่าไหร่ละ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่แสนสี่ นะ สองล้านสองเหรอ สองล้านสอง อ่ะ รับอีก เออ อัพอันนี้ได้อีกนี่หว่า มา ดาวม่วง เดี๋ยวตอนหกโมงไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง จริงประสานได้ด้วยนะ <laughs> มา ถึงคราวที่จะขึ้นห้าดาวกันแล้วครับ ไป ขอแลกให้หมด ยังไงต้องแลกหมด โอเค ดองมาตั้งแต่แฟลชประกายแสงห้าดาวครับ ผมต้องแลกเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสิบหกนะ เฮ้ย พอว่ะ หนึ่งร้อย ปีศาจ กับอีกสิบหก แล้วต่อไปผมก็จะดองให้ทัดนะ ปีศาจ โอเค ร้อยสิบหก ไป
俺には普段から。
こんなに強くなったんですもの。
แลกไปเลย ร้อยสิบหก อื้อหือ สะใจจริงๆ ไป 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 นาทีประวัติศาสตร์ครับ ห้าดาวตั้งแต่วันแรก ห้าดาว อืม
こんなに強くなったんですもの。
ห้าดาว อันนี้อะไรเข้าสู่สนามรบ อ๋อ ผมก็ขึ้นหกดาวไม่ได้อยู่ดีอะ โอเค พลังตอนนี้อยู่ที่ สองล้านสองแสนนะ ทำอะไรได้เพิ่มอีกเนี่ย ต้องอัพดาวใช่ไหม นะ เลือดอยู่เท่าไหร่ เลือดล้านแปด พลังโจมตีสี่แสนห้า แฟลชผมเท่าไหร่
俺には普段から怪人。
ห้าแสนหก ต้องทำพลังโจมตีให้ได้
こんなに強くなったんですもの。
มากกว่าแฟลชนะ ตอนนี้มันติดอะไรบ้างนะ
俺には普段から。
สิ
こんなに強くなったんですもの。
ทำอะไรเพิ่มได้อีกไหมเฮ้ยมันไม่มีจุดดำ จุดแดงๆให้ทำแล้วอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วหรอ ต้อง ต้องไปฟาร์มก่อนสินะ อืม ขับอันนี้ไปหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค โอการ์ดบัฟ สิบหก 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 ได้อยู่ ไป ขึ้นเลย ไม่สองหมื่น ไม่สองหมื่น อืม โอเค เฮ้ย ผมอยากทำอันนี้มาตั้งนานแล้ว อันเนี้ย หกดาว ขออนุญาตทำคลิปนี้เลยแล้วกัน อืม เต็ม เต็มแล้ว โอเค ทำอะไรได้ต่อ โอเค หมดแล้ว บวก เอช พี ไปหน่อยไหม อืม บวก เอช พี ไปหน่อยแล้วกัน ตอนนี้พลังโจมตีอาจจะห้าแสนแล้ว เดี๋ยวไปฟาร์มนิดหน่อยก็น่าจะได้ห้าแสน เอช พี ก็เกือบสองล้านนะ
俺には普段から。
ใกล้ใกล้เคียงแฟลชละ
俺には
こんなに
โอเค
俺にはふ
こんなに強くなったんですもの。
อัตราคีน้อยไปหน่อยนะ แต่ว่านี่แหละ อนาคตมันต้องเก่งกว่าแฟลชครับเพราะว่า
俺には普段。
こんなに強くなったんですもの。
มันจะปลดทักษะขั้นสูง แล้วก็แผ่นไปอีก แผ่นทักษะไปอีก ได้ประมาณ สองล้านสี่นะ สองล้านสี่ พาไปลานประลองหน่อยแล้วกัน อ่า ไปดู skill มัน มา ตีคุณไทเกอร์ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดทีมก่อน เกือบลืม เออ มา มาแทนโบลอส โอเค โอเค พวกนี้ต้องแถวหน้าแล้วนะ แต่ว่าเชื่อว่าเขายังไม่เอายุงเข้าทีมหรอก <laughs> เอายุงไว้ข้างหน้า โอเค ประมาณนี้ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวขอเปิดแอนิเมชันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มา
受けてみろ。
แฟลชโจมตีคลื่นแสงผมเปิดก่อน
絶技。
ปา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 สี่แสนมา หรือสี่ล้านสี่แสนนี่
仕方のないことだ。
เขาคิงเอนจินมา โอ้โห ดีนะยุงผมตัวที่สองยังได้ใช้ skill อยู่ มาแฟลชไล่โจมตีคืนไประเบิด
終わりだ。
มาปอกาโร่ปล่อยมันมา
くたばれ。
ปับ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 โอเค แฟลชไล่โจมตีกลับไป
次は頭取ってあげる。
แตกนี่ดู ดูโจมตีพริบตาเปี้ยง สามล้านห้า โอเค กาโร่ติดไม่ยอท้อเลย
見くびるなよ。
มาหมัดโกเค็ทสึ รับตีหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว turn เดี๋ยวเข้า turn ที่สองแล้วยุงจะไล่โจมตีแล้วนะ ผมรออาวุธสามดาวมันมากเลย เพราะว่ามันจะไล่โจมตีตั้งแต่ turn แรกนี่มันสุดยอดเลยอะโอเคระเบิด เอาไม่ระเบิดแล้ว หมด หมดโควต้าระเบิดแล้ว มา เกโรเขาตี ปึ๊บ ดองไหม อื้อหือ เกือบดอง ซอมบี้แมน โอเค แฟลชประกายแสงผม
受けてみろ、
โจมตีขึ้นแสง
絶技。
ปะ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  ป้าบ สามล้านเจ็ด นี่ยุงไล่โจมตีแล้วนะ ยุงไล่โจมตีแล้ว มากาโร่ปล่อยมันมา
終わりだ。くたばれ。
ยุงผมก็กลับมาเลือดเต็มอีกครั้งเพราะว่าคอเกโรนะ อืม สับไประเบิดมายุงกาโร่โจมตีพริบตา หาย หาย
見くびるなよ。
หมัดโกเกสึ ปึบ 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 มา จีนอสผม
天焼却砲。
ไป ระเบิดปืนใหญ่จากกล ตูม สองล้าน ไล่โจมตี โอ้ อืม ไล่โจมตีหาย บอกเลย ไล่โจมตีอีก โอ้ เจ็ดแสน อืม สะบันแค้นจากเขามา ปึ๊บ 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 ปึ้ง ห้าแสนเบาๆ เหลือเต็มอีกครั้งมา ยุง ปาด Goketsu เข้าไป โจมตีพริบตา ตูม สามล้านสาม หายไปเลย หายไปเลย ระเบิดใหญ่จากโคน อืม ไล่โจมตี ปิดงานสวยๆ อุ้ย ยังไม่ปิดงานเนี่ย หมัด Goketsu ปิดงานไป ปึ๊บ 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 ไล่โจมตีจบงาน อื้อหือ ขึ้น อันดับขึ้นเลยนะ <laughs> โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ยุงผมแรงไหม
俺には普段。
พลัง สองล้านสี่ตั้งแต่วันแรก ห้าดาว เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของผม แล้วผมจะทำคลิปรีวิวต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องขอเวลาไปฟาร์มไอ้กระป๋องม่วงนี้ก่อน
俺には普段。
เนาะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วผมจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไป ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ